ที่ไหนอีกข้อสอบ โรงพยาบาล เขียนเครื่องหมายแตรแต่ไม่ได้บีบหรอกลูกบีบสมัยก่อนก็บีบแล้วก็ปล่อยลมออกมาแต่ทุกวันนี้ใช้เพรสใช้ข้างแค่ push กับ pull ต่างกันนิดเดียว push ก็คือเสียงลม SS ออกไปก็คือ push pull ก็คือดึงเข้าไปแต่ห้ามใช้ในบริเวณโรงพยาบาล ว่าทำไมห้ามใช้เสียงล่ะแต่มันไม่ใช่รถอย่างเดียวลูกรถรางมันจะเป็นกระดิ่งเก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 ่งรถ จักรยานใช้กระดิ่งแต่รถรางก็ใช้ระฆังเก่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 งลูกรู้ไหมว่าเวลานี่ โมงกับทุ่มคืออะไรเอาใครศึกษาเรื่องเวลามา โมงกับทุ่มคืออะไร เฮ้ยนี่เรื่องเวลานะ เรื่องเวลามาสอนเยอะตอนอยู่ออสเตรเลียกูได้180 องศามาจากไหนกูได้จากออสเตรเลียแต่ตอนนี้กูถามว่าโมงกับทุ่มทำยังไง สมัยก่อนไม่มีนาฬิกาลูกเขาจะบอกเวลาเช้าเขาจะใช้ฆ้อง เวลาพอถึง8 นาฬิกา 7 นาฬิกาปั๊บเขาจะตีหนึ่งครั้งโมงเราบอกว่า1 โมง พอถึง8 นาฬิกาปั๊บก็ตีโมงโมง2 โมง อ๋อใช่แล้วเวลา12 นาฬิกาล่ะถ้าพระนครเขาจะยิงปืนใหญ่เปี้ยง ใครไม่ไปอยู่ใกล้เขตพระนครไอ้พวกนั้นเขาเรียกว่าไอ้พวกไกลปืนเที่ยง ไอ้พวกบ้านนอก อ๋อ แล้วกลางคืนอย่าตีฆ้องเพราะมันจะรำคาญให้ตีอะไรที่มันทุ้มๆก็คือกลอง พอ20 นาฬิกาปุ๊บตุ้มตุ้มเป็น2 ทุ่ม อ๋อ2 ทุ่ม เวลาเธอดูปุ๊บโอ้ทั้งฆ้องทั้งยิงปืนใหญ่ทั้งมอเตอร์ไซค์เหมือนกันแตรที่เธอได้ยินสมัยก่อนมาจากไหนมาจากว่าเขาบอกห้ามใช้เสียงไม่มีข้อสอบห้ามใช้แตร เพราะอะไรเพราะสิ่งที่มันใช้เนี่ยรถรางใช้ระฆังเก้งเก้งเก้งพอถึงจุดที่เป็นเขตพระราชฐาน โรงพยาบาลโรงเรียนอย่าตีเพราะว่ามันจะเสียสมาธิอ๋อจักรยานห้ามใช้กระดิ่งเขาก็เลยเขียนว่าเหมือนเป็นรูปแตรแล้วก็ขีดคร่อม ห้ามใช้เสียงอ่ะมาอีกแล้วเริ่มปุ๊บ ดังๆห้ามเข้า มอเตอร์ไซค์ที่จะไปตรวจสภาพต้องกี่ปี 5 ปีรถยนต์7 ปีแล้วถ้าเปลี่ยนสี เลขที่เปลี่ยนสีมีแค่2ตัวเลขที่7มี2ตัวนะลูกเปลี่ยนสีรถเสร็จเวลาลูกโดน ไม่อยู่แล้วนะตำรวจไม่อยู่กูจะชอบล้อเลียนว่าหัวปิงปอง อยู่โรงเรียนท่านอะไรเฮ้ยออกไปข้างนอกระวังหัวปิงปองอะไรคุณครูหัวปิงปองเธอดูหมวกเขาใส่สิเหมือนหัวปิงปองตักขึ้นเลย อ๋อหัวปิงปอง ดูหัวปิงปอง พอเขาไม่15 วันอ๋อมีวิธีจำข้อสอบงั้นข้อสอบทุกอย่างมีวิธีจำ ไม่ต้องไปกลัวเรื่องการสอบถึงครูไม่บอกพี่เป้จะบอกแต่ครูมีหน้าที่อะไรขับขี่ปลอดภัยทุกอย่าง อ้าวรถหม้อน้ำลูกๆที่มีหม้อน้ำ ใช้อะไรเติมถ้าข้อสอบกลัวว่าใช้น้ำบาดาลลูกกาผิดเลยห้ามใช้น้ำบาดาลเติมลงไปในหม้อน้ำเพราะอะไรมันจะมีสาเหตุก็คือมันจะเป็นสนิมมันจะเกิดตะกรัน อ๋อไม่ใช่น้ำบาดาลแล้วน้ำกลั่นล่ะน้ำกลั่นเติมที่แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ถอดขั้วไหนก่อน ลบเวลาใส่ขั้ว บวกโอเค อยากได้ยินอย่างนี้ ช่วยปฏิกิริยาช่วยกันทำมาหากิน งั้นเวลาครูถามภาษาอังกฤษภาษาไทยเอาไปถามน้องๆก็ได้นะ เฮ้ยมีด้วยเหรอมีเช่นภาษาไทย44ตัวตัวไหนชอบเล่นการพนัน เห็นไหมเวลาเราอยู่ตรงนี้เป็นวิทยากรจะมีความสุขอย่างหนึ่งทำให้เด็กมันเกิด ใบหน้า question mark เอ้าการพนันเธอต้องมีคนหนึ่งเป็นคนต่ออีกคนหนึ่งต้องเป็นคน เดี๋ยวนี้ไม่เล่นการพนันอุ้ยเธอสุดยอดมากไม่ปั่นสล็อต แม่ โอ้ไม่ เล่นบาคาร่าไม่เข้าไปในเว็บแล้วเติมเงินทรูกดอยู่ทั้งวัน มีคนต่อเธอต้องมีคน บงการต่อ อาจารย์คือกูเริ่มคือเห็นว่าแกแววตาไม่รู้เริ่มใจหายแล้ว คือหลังจากเขายิ้มยิ้มเริ่มตาเริ่มสยดสยองขึ้นมาแล้ว เขาต้องมีการรอง ตัวไหนที่มันชอบเข้ามารอง ทอฐานเข้ามารองเล่นการพนันเล่นทอฐาน ตัวไหนชอบดูถูกคนบูลลี่คน เฉลยก็ได้ลูกไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวกูเฉลยให้เองบอใบไม้ลูก เออใช่ครับถูก เอาเวลาขับรถไป ใบขับขี่ที่เราได้เขาเรียกใบขับขี่อะไร ชั่ว อีกที่ ดูมือครู มีอายุเท่าไหร่นะ ที่ครูยกให้ไม่ใช่ว่าลีโพไม่ใช่นะลูกที่เขายกขึ้นในเครื่องหมายคาดเป็นทหารตัวนี้คือตัว V victory victory แปลว่าชัยชนะนะลูกเขายกขึ้นตอนที่ชายหาดนอร์มันดีเอ้ยเราชนะแล้ว victory ไม่